ก็สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วกับอีสานคักโพดครับ อันนี้เราจะพามา ชม พญานาคครับผมที่อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนี่เป็น ลานพญานาคลานเบิงโขง อยู่ใจกลางเมืองอำเภอศรีเชียงใหม่เลยครับผม ฝั่งตรงข้ามจะเป็น ประเทศสปป.ลาวครับผมประเทศ ลาว ก็มีน้ำโขงกั้นครับ นะครับ พาชมบรรยากาศยามเย็นของอำเภอศรีเชียงใหม่ลานพญานาคครับ นะครับ แม่น้ำโขงก็ทางนี้จะเป็นทางทิศ เหนือครับผม ก็ฝั่งนู้นจะเป็นประเทศลาวครับสปป.ลาว ครับแม่น้ำโขงกัน จะมีหาดจะมี ทรายครับผม เรียกว่าหาดทรายฝั่งประเทศลาว น้ำโขงไหลเชี่ยวครับตอนนี้น้ำขึ้นครับ ทางทิศเหนือไหลมาจาก เชียงคานจังหวัดเลยครับ นี่ก็จะไหลไป ล่อง ไปทางทิศตะวันออก นะครับ ประเทศลาวก็มีตึกกำลังจะสร้างกันเยอะแยะไปหมดเลยครับผม อันนี้ครับที่เป็นลานพญานาคครับ พญานาค เจ็ดเศียรหรือเจ็ดหัวครับ สวยงามครับ บรรยากาศยามเย็น ประเทศลาวกำลังพัฒนาขึ้นเจริญขึ้นเรื่อยๆเลยครับ บรรยากาศยามเย็นของเรา นู่นก็จะมีเห็นไกลครับ กำลังซ้อมเรือพายครับผม ก็จะมีการแข่งเรือครับต่อไป บรรยากาศริมแม่น้ำโขงยามเย็นที่อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายครับ นู่นก็เป็นฝั่งประเทศลาวครับ ทรายไปโผล่ฝั่งนู้นครับ น้ำมันไหลมาฝั่งประเทศไทยน้ำไหลเชี่ยวมาฝั่งนี้ ครับบรรยากาศ ยามเย็น ลานพญานาค สุดเขตแดนสยามครับผมที่อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย ซ้อมเรือกัน ครับ
แม่เป็นเด็กน้อยแม่ขามเรือ
<laughs>
ทานเรืออยู่
ซ้อมเรือ
บัดนี้เขาสิเป็นมันสิเป็นดอนแล้วเขาสิมาแย่งเอาล่องน้ำเขาอีก
แลนล่องนี่แหละ
พุ่นน่ะ จะมารถเขาขับได้
<laughs>
ป้าดแม่ก็บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ
น้ำมันไหลมาฝั่งนี้เลย
เป็นหาดโอ้ น้ำมัน
แล้วก็เอาดินทรายก็ไปโผล่ฝั่งนู้น
ลึกข้ามฝั่งนี้เนาะ
บรรยากาศหาปลายามเย็น ครับ ชาวประมงพื้นบ้านชาวประมงริมแม่น้ำโขง บรรยากาศดีครับยามเย็นของเรา ก็นู่นก็ กำลังจะซ้อมเรือพายกันครับ ฝั่งของเราก็เหมือนกัน ด้านซ้ายมือของภาพ แบบบรรยากาศ พาชมลานเบิ่งโขง ลานพญานาค พญานาคตัวใหญ่ครับ7หัว ครับ ใหญ่ ครับบรรยากาศ ชม สวยงาม ก็คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับที่อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายครับ